เอาละครับหลังจากที่มีการตรวจสภาพร่างกายวันนี้เรียบร้อยแล้ว ผมก็พาเดินครับพาเดินเล่นๆตามพิษนักแข่งต่างๆ แล้วก็มาเจอนี่ครับ เขาเรียกว่าช่ำชองอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตอย่างยาวนาน ตั้งแต่ผมยังเด็กยังละอ่อน <laughs> สวัสดีครับน้าโก๋สวัสดีครับสวัสดีครับน้าโก๋ท่ามะกาครับตอนนี้ สังกัดชื่อทีมอะไรอัปเดตหน่อยครับ
ครับ ยามาฮ่า KYB IRCDAD โกธรรมกาครับ
นี่คือเสน่ห์ของทีมแข่งในประเทศไทยครับ ชื่อทีมแข่งนี้จะยาวมากยาวว่าตอนนี้เตรียมความพร้อมมายังไงบ้างครับ สนามแรกด้วย
ก็สนามแรกก็มีการเตรียมความพร้อมโดยเรื่องของ การ ปรับเปลี่ยนรถ
ครับ
ครับ แล้วก็จริงๆก็คือไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมาก เพราะว่ามันเราแข่งมาอยู่ตลอด
คุ้นเคยอยู่แล้วคุ้นเคยอยู่แล้ว นักแข่งก็ยังเป็นนักแข่งเดิมป่ะหรือว่ามีการ
นักแข่งเดิมครับ
นักแข่งเดิมด้วยนักแข่งเดิมด้วย ตอนนี้คาดหวังในปีนี้ยังไงเพราะนี่เพิ่งสนามแรก
ก็ ปีนี้จริงๆก็คาดหวังเรื่องแชมป์นะครับ
ยังไงก็ต้องแชมป์อ่ะเราแข่งอ่ะ
ใช่
เราแข่งเราก็อยากได้แชมป์
ใช่ครับ
มันมีกลไกอะไรไหมครับที่เราเป็นห่วง
มันกลไกก็ ไม่มี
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 มั่นใจด้วยมั่นใจด้วย
ครับ
ขอบคุณมากครับนักโกขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งทีมแข่งที่เดินมาแล้วสะดุดตากับเรื่องของ banner Black Dog สีสะดุดตามากสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำเลย
ครับผมช่างดำครับ ทีมดักแฮมยามาฮ่า ดำเรซซิ่งจันทบุรีครับผม
มาจากไหนนะ
จันทบุรีครับ
มาจากจันทร์เลยเหรอฮะ
ครับผม
แข่งรุ่นอะไร
400 SS 1แล้วก็ 400 SP Junior ครับ ครับ
คราวนี้เตรียมตัวมาไงบ้างนี่เป็นสนามแรกด้วย
ก็ทางทีมก็ได้มาซ้อม ช่วง 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เวลาก็ค่อนข้างดีครับผม แล้วก็เรื่องเตรียม เครื่องยนต์ก็ได้ทางยามาฮ่าครับ support มา ก็ดีครับ
ก็แสดงว่ารถที่ใช้คือ Yamaha R3
ใช่ครับ Yamaha R3 ครับ
แล้วเราได้ปรับเปลี่ยนอะไรบ้างไหม
ก็ในส่วนกติกาของ SP
ครับ
ก็ปรับแต่งตามกติกาครับ แต่ส่วนเรื่องของ 400 SS ก็มีปรับแต่งเรื่อง ช่วงชักกระบอกสูบเพื่อจะให้รองรับกับ 400 ซีซีครับผมครับ
ในส่วนของ R3 เนี่ย เดิมๆมาแล้วเนี่ย กับการที่เราต้องปรับตัวของนักแข่งให้เข้ากับรถเนี่ยมันยุ่งยากไหม
R3 ในเรื่องของ เครื่องยนต์นะครับก็โอเคแล้วครับแล้วก็ R3 ได้เปรียบตรงที่น้ำหนักครับ
อ๋อได้เปรียบด้วย
ครับผมน้ำหนักเบาเพราะว่า กติกาเขาให้มา 400 ซีซีแต่ของเรามัน300 310ก็
ซึ่งเราถือว่าเราไปแบกนะ
ถือเราไปแบกเขาแต่ว่าเราได้กติกาก็คือเรื่องของน้ำหนักเบากว่า 400 ครับผม ก็ถือว่า สนาม Thailand Circuit ก็ขี่ง่ายขึ้นครับ
ครับ
กับ ซีซีที่เราอาจจะไปแบกเขาแต่ว่าเราได้น้ำหนักมาครับน้ำหนักเบากว่า
เราได้น้ำหนักมา
ครับ
ก็เขาว่า สู้ได้ขิงได้
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็เป็นตามเป้าครับ ตั้งเป้าไว้ก็ทำได้อย่างที่หวังครับ
สวัสดีครับผมอันนะครับจาก Triumph ครับผมวันนี้เอา Speed Master มาครับผมขอบคุณที่เชิญมาร่วมงานแล้วก็ยินดีมากครับขอให้สนุกครับวันนี้
สวัสดีครับผมซุป Triumph T100ครับอยู่ในกลุ่ม Strength Ranger พอดีวันนี้มีงานแข่งฮาร์เลย์ของศูนย์พระราม 9พอดีพี่เบิร์ด ชวนมาเที่ยวมาดูรถ ฮาร์เลย์แข่งแล้วก็มีรถหลายๆตัว custom งานโอเคมากนะครับสวยมากขอบคุณมากนะครับ
ผมชื่อเล้งครับผมมาจากกลุ่มเซ้งครับผมก็วันนี้พอดีมีงานฮาร์เลย์อยู่ก็เลยอยากดูบรรยากาศเพราะไม่เคยมาที่เป็นครั้งแรกก็เลยอยากสัมผัสว่างานเป็นไงบ้างครับผม
เฮ้ยรู้พี่เหรอหมดแรง
เฮ้ย ไอ้สัตว์ใช้เอาแอมโมเนียมาหน่อยเว้ย
พบพระเบรกยาสกิได้ที่บูธนครชัยศรีนะคะ งาน R2M ค่ะ <laughs> มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ได้อยู่ได้อยู่
พบพระเบรกยาสกิได้ที่งาน R2M นะคะ <laughs> ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้แล้วไง